สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา 14 โฆษณาในช่วงทำง่ายใกล้ตัว by Pat วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำหน้ากาก Face Shield นะคะ เอาไว้ใช้ป้องกันโรคไวรัสโควิด -19 นะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ แผ่นใสนะคะ ขนาด A4 ค่ะ ฟองน้ำนะคะแบบบางค่ะ กาวแท่งนะคะ ปากกาค่ะ คัตเตอร์นะคะ กรรไกรค่ะ แม็กค่ะ ยางยืดนะคะ กาวสองหน้าแบบบางค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทั้งหมดในการทำหน้ากาก Face Shield นะคะ จะมี แค่นี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาตัดขอบแผ่นใสก่อนนะคะ ทั้งสองมุมเพื่อลบคมนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ กลัวว่า มันจะไม่โค้งสวยนะคะ ให้ แนะนำหาอะไรกลมๆค่ะ มาทาบตรงขอบแผ่นใสนะคะ แพทจะใช้หลอดของ เจลแอลกอฮอล์นะคะไบโอจินิก หลอดนี้ดีมากๆเลยราคาแค่ 89 บาท มาทาบนะคะ แล้วก็วาดลงไปค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ตัดค่ะ นะคะ ตัดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เป็นโค้งๆนะคะ ต่อไปเราจะมาตัดฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำเราจะตัดขนาดนะคะ เท่ากับไม้บรรทัด ขนาดเท่ากับไม้บรรทัดเลย กรีดเลยเนาะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หนึ่งชิ้นเนาะ แล้วก็มาติดนะคะ กาวสองหน้าแบบบางค่ะ ของแพทจะเป็น แบบเส้นเล็กนะคะ ก็จะติด2ครั้ง ติดลงไปตรงนี้เนาะ ถ้าใครกลัวไม่แน่นนะคะ เอา ปืนกาวก็ได้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ ติด2ครั้งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลอกออกค่ะ เอาให้ผิวเลย แล้วก็นำฟองน้ำนะคะ แปะลงไปค่ะ ปิดฟองน้ำลงไปนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะสำหรับปิด เนาะหน้ากากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัด ยางยืดนะคะ ขนาดเท่าไม้บรรทัด1ฟุตนะคะ หรือจะเอาขนาดเท่าแผ่นใสก็ได้ค่ะ ก็30 เซนเหมือนกัน ยางยืดขนาด30 เซนนะคะ นี่เนาะ ที่จะติด ตรงนี้นะคะ เราก็จะแม็ก2มุม เราก็จะแม็ก2มุมตรงนี้2ครั้ง ได้แล้ว1ข้างนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ แนะนำให้เอาตรงที่เป็น แหลมๆออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เป็นยากเลยค่ะ สองครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หาของตกแต่งน่ารักน่ารักที่เพื่อนๆชอบนะคะ เอามาติดได้เลยนะคะ ส่วนของหนูก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เนาะเป็นโลโก้น้องเบสฟี่นะคะ ของ 14 โฆษณาที่หนูชอบ เดี๋ยวหนูจะเอามาแปะตรงหัวนะคะ เพื่อนๆก็ตัดข้างบน ตัดเพื่อมาแปะตรงหัวข้างบน หรือจะติดรอบของแผ่นใสตรงขอบก็ได้นะคะ ตัดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ทุกคนก็เอามาติดนะคะ ตรงข้างบนหัวตรงนี้ ทากาวนะคะ หรือใช้กาวสองหน้าก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษ reuse นะคะทุกคน ใช้ของ แล้วก็แปะขาลงไป ข้างบนของหน้ากาก เสร็จแล้วนะคะหน้ากาก Face Shield DIY ของเรานะคะ สามารถใส่ออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าลืมปิดแมสกันด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไบโอจินิกไปด้วยนะคะ ราคาหลอดละ 89 บาทเองนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ